บทที่12ถึงบทที่21บทที่12บทสวร,รัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสาเคสุวายัางรัตนมณีตังแลโนสมังอธิโตตัคเตนะัมปีพุทเฮรัตนมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัชิโหนตุถ้ายังวีรคังอมตังปณิตังยัสสุขาสกัญมนิสมัยโตนะเตนะคามีนะสมัชชิกินจิัมปีดำเม,มรัตนมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัชิโหนตุ ยมพุทธเศทโภริวานะยิสุจริงสมาธิมานันตะนิกันญมาหุสมาธินาเตนะสมโณนะยุคสติธรรมปีธรรมเนรตานมณีดาเิเตนะสัจเจนะสุวัชิโหตุเยสุขพลาอัสตังปัสสะสตาริเอตานิคิวไคนิโหติเตทักเนยยสุขจตสัสสาวกาเอเตชินานิมหัมปรานิคิธมปิสังเขรตานมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัชิโหตุเยสุปยุตตามนาสาธเถนะ ทิการมีโนโโมาโคตมะสารสนำหิเตปติปตะอัปตังไคหะตถาภูธานุคุถิงพุ้ชัมานาอิทมปิสังเกตรัตานตามณีตังเตเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุขีนางปุรานังนะอวังนะทิสัมปะวงังวิรัตจิตายะตเกพระประสิมเตขีนะพิชาอวิญหิฉันทานิพันต์ตีไรย์ทายยัมปฏิโกยัมปิสังเกตรัตานตามณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุนทตบทที่13บสทสวดธรรมบทสหัสสวรรษ อัตตเวชตังเสยเวยยาจายตร,ร,ประปชาอัตตทันตสะโพตสัะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเอนโอนัคันโปนัอาโรโสพรหมนาชิตังอป,ปัจชิตังตะยิราตถาลุป,ปัสสันตุโนบทที่14บทสวดเกศบุตสุขภาสิกา,ามิทางเตนะปะควตาชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมปเทนะเอราโุมเหมาอาุสสะ เวนะมาปะรม,มะปะรายมะมาอุติกิไรยมะมาปะปิติตะสัมปะทาเนนะมาตะ,ตะตะเหตุมาญาคะเหนะมาอาการะปะติวิตตะเกนะมาทิฏฐินัชชานิชานัขันติยามาปะปะรูป,ปะตายะมาสัมมะโนโนคะริยะธาตุเมเหอัตะนาวะชะาเนียไิเมธัมมาปุสสัยเมธัมมาสาวาสัยเมธัมมา วิญญูหฤทัยเมธัมมะสมถตาสมานินาอะหิตายะตุไกยะสมวัตตันติอัตตุมเหตปะชะเขยยะทะยถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยะทะเมธัมมากุสศลายเมธัมมาอนาวัชัยเมธัมมาวิญญูปะสัถาเมธัมมาสมถตาสมานินาหิตายะสุไกยะสมวัตตันติอัตตุมเหตอุปสัมปัชะกิขะเรียถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสวด อุปนิยติชีว, Elena, mente, er. sang, วิตมะพมายุนชรูปนิตาสะนัสันติตานณเอตังเปียงมรรเนติกขามานุญญาณิกะิกาทะภาวะหานิอุปนิยติชีวิตมะพมายุนชรูปนิตาสะนัสันติตานณเอตังเปียงมรรเนติกขามานโลกันสังปชะเทย์สันติเปโโยทะกายนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตสะเปสสะ สุขายะโหติยังผิวะมาโนปะกะโรติปุณยังนัมโมหะเวระพันติธรรมจาริงนัมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสรดเมสุจิโนนักทุกข์เติงกัจจันติธรรมจารีสัพเพสังคารานิชติเจ้าทาปัญญายาปสติอัตถนิพนธิติุทธิ์เอสัมมโคสุจิยะสัพเพสังคาราทุกขเต็ ย่าัญญายปสติอณะนี้เนเดกทุกเกะมะโคสุติยาสเปรมมานตตยัญญายปสติัะนเนกเมโคสุติยาบทที่สิบหกสวปัญญากปัญญากัานยเมตยาอาหุตักกิยาเอตักพันญายะเมทามีตังคันเถยะปัญญากังพักผุนเวสานังยันติตัพตานิวนานิจัก อารามะลุคะเจตยานิมโนสาพยาปชิตาเนตังโคซานังเทมังเนตังจามุตตะมังเนตังสารมะคามะสัพพติกาปุมจติโยจักพุทธันจักมันจักสังคันจักสั่งนางคตโตจักตาริออยะสอจเจนิสมะเป็นเดียร์ปัสสเดริธรรมสักพุปัสสะปานุปัสสะจะกอัตกำมังอัติเอนจักอัตถังที่กลงทุกขูปัสสะมัคคานิยังเอตังโคซานังเทมังเอตังจามุตมังเอตังสารมะคามะกัตุขาปุมจติ บทที่17บสทสวดพระเจกาลัตตาผ<ๆ>่าปีต่างนานวาขเมยละนะระับไปแกงเทนะขต่างบุคคลไม่ควรทำงเงินถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรผู้หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงไดรับที่ดำมหินันตะอปจันจะนะขตังสิ่งใดล่วงเป็นลาสิ่งนั้นก็เป็นลาเปลาสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมะต,ตๆๆถาทตาอิปัสสเกสังหิดาสังคุปังจางวิชามนเปรย์เย่กบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ว่างแน่ไม่พนแคลงในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเือให้ปลุกของเธออาเชวัตที่จะมาตัปังโกชัญญามรณงสเวพึงท,ทำความเพียรเสรในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนละนิโนสังคารเตน,น,นะมหาเสนนามาจุนาเพราะความผิดผัดเพียนกับมัจุราผู้เมสนายนั้นย่อมไม่มีกับเราหน้งไหววังวิหาริมาตาเป็งอโกราตัปอตันทังตางเวพระเทกรัตโตติสโตอจิเตมิลิ ท่านมีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดครานทั้งวันและคือในใจว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการเชนี้ได้บทที่18บแปดบทสวดอภินาถปัจเจเวคณะปะทาชลาราธรรมมุนีเชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไป็นธรรมดาพระยาที่ทำมุมเห็พระยาที่อนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไป็นด้านแม่รามมุมเห็น การนำดาชุลชีพเข้าเปในแม่สเปหิตในพีเอหิมนาเปหิตมนาภาวะพินาภาวะเราจะเอาเว้นเป็นนานาเพราะว่าเราจะต้องรับผ้าจักของเด็กของเจริญใจตั้งหลายน้ำพวงรรมาสกองที่กรรมมาทายากรรมมยนีกรรมมันทุกกรรมมปฏิเสธได้น่ะเรามีกรรมหอตรงมีกรรมทุ่ยผลกรรมเป็นแดนเกิดกรรมทุ่ยติดตามกรรมเป็นทุนอาศัยแล้กรรมังกริสันมีกัลยานังวาปะปะกังวาตัสไทยาธาภวิสันนีเราทำกรรมมันไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทดูว่าจะต้องได้รับ จะไม่เกิดภพกรรมวันไหนคนใจทุกันทุกวันเธอบทที่19บทสวดเทวตาอุยนค่ะอุยอนาคาถากปตตาจะมีทุกาภยปตาจะมีท้ายยาโสกปตตาจะมีสกาวตัสเปนานินยตาวตาจะอันนี้สัางุญยาสมบัางสเปรยวานิมรันตุสาพะสมตจิจอารย์าจารย์ุสยาีรังสิตุสะตาปวาราิโรตาวุเดะสันตุเตวตา สัเพุระประตะเจรนจักนเจวังก็ลังคะพรันตาัเจงสังระนั้ทสักพสรปสธกศเทวตาปฏิทานักถาฐันธะมยังปฏิทานขาโยมนามเสศยาเทวตาสันติวิหาราวาศิริุเปกติปฏิกริยะหินาริมะทานีนะกระองตุกุสตาสุจิงโกรันเตหะวิหาระมะกโดยเทราจักรมาชานากจ บาล,ลังกาธานักตะตติอุปาสกาขามาจากเทสานิขมาจะอิสตราสัพยาภูตาสุขิตตาะวันตุเมตุเตกลาพุชายเยปิจะอันทะสัมภวะสังเสทชาตาอัฏฐวโปรปาติกานิยานิกังธตมะวารังปฏิจเตสะเทติพุกขสกะพโรมตุสังขยังอาตจุจิรังสัทงทำงกรรมาาเารา แต่ยัจจะอันเหระกะตุสะทัมโมสัพเทติธรรมะจาริโนวิจิงสัมปปุเนยนะธรรมเมยอายะปะเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิจารคาถาพนัญญยังปฏิจารคาทายโยพระดามาเสยอุณยสิทธานิการตัสสะญานัญญานิกาตานิเมเตสันจะทาคิโนโหตุสตานันต่าปามานะกาเอีริยาพุทธวันตาจาร์ไมหังมตาปิตาโยติธามาจาปะ ยะทิถาว่าอันเยมัชาตะเวริโนสกา,า,าตุกันทีโอกาสมิณเตุมมาจาตุโยมิกาปจปัจเกกาจากะจตุโอกาลาสังสะรันตาพวาะเวยาตังเยปธิทานมเนอัุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังเย,เยเทโยนักยาทินา นักปุญญาังอันอุโมทนกเหตุนาสพเพสตา,สตาตัสเรัถึงอวราสุชิญญนโยเตมัดลจักรลำไยเรีนสาสาสิระตังสุภาบทแปลขอสพทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดน,นี้นและแห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้วโดวยชนหลอาใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาในประเดีาของข้าพาเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เหน็นแม้ไม่ได้เห็น แต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดไอภูมสามเกิดในอันดสี่มีขันห้าแร่ขันหนึ่งและขันสี่พ้องเจอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญท้าพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงมโนทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญท้าพระเจ้านี้นขอเทพทั้งหลายจงแจงสัตว์ั้งหลาระเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทาง อันยาเส้นที่ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถอสาธุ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 ด้วยนิควแห่งศักจาที่ทาินะควาแห่งความเพีิและนิสงแห่งการบูชาพระรั้ากระได้วยการสาเจาบทสบมนต์พระสูตรประพิติและ รักคาถาเรามีขอความสุขสวัสดีจนเกิดมิตาพข้าพเจ้าขอให้คนจักทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอ,อด้วยเทพยุทธ์ดังหลั่งเปิดเมืองพรจารย์สุสธิยานมูนลธรรมะลรานน้เพื่อนุโมทนาและโเปเรดเนตราให้แก่ข้าพเจ้าและบรรทุกคนรักกริ่งไทรีพีนานโดยมีมิตรสมเด็จพระยานสังวรวัดบวรนิเวศวิหารเราจงบรรถุงคนทั้งหลายที่สามสิ่สร้างขึ้นนั่งิ่งฝานมาและที่จะสร้างแล้วนะะอนาคตขอเจ้าเปลี่ยนด้วยค่าแห่งพระจริต ยาคำมมคนในประคาฐานต่างๆขอจงสำเนดศักดิ์สิทธิ์ประการเดินสวสุดมันจบรบยีบเอ็ดหมด